ฮาจิบังราเมน บะหมี่เลข 8 ขายไม่แพง รายได้แซง 3,000 ล้าน ตลาดราเมงในไทยนั้นมีมูลค่าสูงถึง 3,000 ล้านบาทนะครับ ถ้านับผู้เล่นร้านราเมงตามห้างนะครับ ถือว่ามีหลายแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นโออิชิราเมน ฮองอาจิราเมน ชาบูตงราเมน ฮากาตะราเมน แต่ถ้าพูดถึงร้านราเมงเจ้าแรกๆในไทยนะครับ เชื่อว่าหลายคนน่าจะต้องนึกถึงฮาจิบังราเมน หรือบะหมี่เลข 8 ที่เรารู้จักกันดี ซึ่งหลายคนอาจสงสัยว่าแท้จริงแล้วร้านนี้ผู้บริหารหรือเจ้าของเป็นคนญี่ปุ่นหรือคนไทยกันแน่ ฮาจิบังราเมนเข้ามาเปิดตลาดในไทยและครองใจลูกค้าคนไทยกว่า 34 ปี ขายราคาไม่แพงเข้าถึงลูกค้าทุกระดับชั้น รสชาติแต่ละเมนูคงคุณภาพและมาตรฐานในทุกชาม เรียกได้ว่ารสชาติตั้งแต่เปิดร้านเป็นแบบไหนมาในวันนี้ก็ยังเหมือนเดิม เรื่องราวและกลยุทธ์ของฮาจิบังราเมน บะหมี่เลข 8 ที่เน้นตลาดแมส เป็นร้านราเมงขึ้นห้างเจ้าแรก และที่สำคัญฮาจิบังราเมนในไทยนั้นทำอย่างไรถึงเติบโตและยิ่งใหญ่กว่าเจ้าของแฟรนไชส์ที่ญี่ปุ่น ผม X ในรายการ ThaiFranchiseToday จะเล่าให้ฟัง จุดเริ่มต้นฮาจิบังราเมน ฮาจิบังราเมน หรือร้านราเมงหมายเลข 8 เปิดสาขาแรกในปี 1967 บนถนนหลวงสาย 8 เมืองคางะ จังหวัดอิชิกาวะ ประเทศญี่ปุ่น โดยมิสเตอร์โจจิโกโตฮาจิบัง ตอนนั้นเป็นเพียงร้านเล็กๆนะครับ แบบเคาน์เตอร์ขายราเมนเพียงไม่กี่เมนู เน้นเมนูง่ายๆ ราคา 100 เยน แต่ทำให้ลูกค้าที่ไปกินมาแล้วต้องกลับไปทานซ้ำ ด้วยรสชาติของน้ำซุปเข้มข้น รสกลมกล่อมเข้ากับเส้นราเมนพอดี ทำให้ชาวญี่ปุ่นชื่นชอบและกลายเป็นร้านราเมงที่ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ มีลูกค้าเข้าคิวรอกินเป็นแถวยาววันถึงขนาดทำสถิติยอดขายสูงสุด 1,300 ชามในวันเดียว คิดดูนะครับว่าตอนนั้นในร้านมีชามแค่ 25 ใบ พนักงานต้องล้างชามบ่อยขนาดไหน ว่ากันว่าในตอนนั้นมิสเตอร์โจจิโกโตถึงขั้นวางแผนขยายสาขาและเริ่มพัฒนาเมนูที่หลากหลายมากขึ้น จนในที่สุดธุรกิจเติบโตอย่างรวดเร็วจนสามารถเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ประเทศญี่ปุ่นได้สำเร็จ ในประเทศญี่ปุ่นสาขาส่วนใหญ่ของฮาจิบังราเมนนั้นอยู่ที่จังหวัดอิชิกาวะและโทยามะ ไม่ได้อยู่ในโตเกียวหรือโอซาก้านะครับที่เป็นเมืองแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของชาวต่างชาติทำให้คนไทยหลายคนนั้นที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นอาจจะไม่เคยเห็นร้านฮาจิบังราเมนเลย ปัจจุบันฮาจิบังราเมนนั้นมีสาขาในญี่ปุ่นกว่า 154 สาขาและขยายไปต่างประเทศเช่นฮ่องกง เวียดนาม และไทย
หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องหมายเลข 8 และเลข 8 นั้นมีที่มาอย่างไร แนวคิดนี้มี 4 ความหมายด้วยกันคือ 1. มาจากชื่อถนนหลวงหมายเลข 8 ซึ่งเป็นทำเลที่ตั้งร้านสาขาแรก 2. คำว่าฮาจิบัง มีความหมายตามสัญลักษณ์ที่เป็นตัวเลขอาราบิก 8 แสดงถึงความเป็นมงคลของชาวญี่ปุ่น 3. เมื่อมองแนวตั้งเลข 8 จะเหมือนตุ๊กตาล้มลุก หมายถึงความมั่นคงและเสถียรภาพ 4. หากมองแนวนอนเลข 8 เหมือนเครื่องหมายความเป็นนิรันดร infinity ไม่มีที่สิ้นสุด เปรียบเสมือนกิจการฮาจิบังที่มีความมั่นคง ส่งมอบคุณภาพและบริการที่ดีให้กับลูกค้าอย่างต่อเนื่อง
ร้านฮาจิบังราเมนบุกตลาดไทยภายใต้บริษัทไทยฮาจิบังจำกัดของตระกูลเหลืองภัทรเมธี โดยก่อนหน้านี้นะครับเมื่อช่วงปลายปี 1991 คนในครอบครัวเหลืองมัทระเมธีได้ไปลองชิมร้านราเมงฮาจิบังที่ญี่ปุ่นแล้วติดใจ จึงอยากนำกลับมาเปิดสาขาในไทย หลังจากนั้นได้ก่อตั้งบริษัทขึ้นมาเป็น Master Franchise ฮาจิบังแต่เพียงผู้เดียวในไทย นั่นหมายถึงบริษัทแม่ในไทยนั้นเป็นผู้ operate เองในทุกๆ สาขา ไม่มีนโยบายขายแฟรนไชส์ให้บุคคลภายนอก พอมาปี 1992 ฮาจิบังสาขาแรกได้เปิดให้บริการที่ศูนย์การค้าสีลมคอมเพล็กซ์ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลาม ปี 2000 ขยายตลาดภาคอีสานและภาคตะวันออกเป็นครั้งแรก เปิดสาขาเดอะมอลล์โคราชและแปซิฟิกพาร์คศรีราชา ปี 2006 สร้างครัวกลางที่นิคมอุตสาหกรรมนวนคร ถือเป็น key success ที่ส่งผลให้ฮาจิบังรักษาคุณภาพมาตรฐานจนถึงปัจจุบัน ปี 2012 ฉลองครบ 88 สาขาที่เซ็นทรัลอุดรธานี ปี 2014 เปิดครบ 100 สาขาทั่วประเทศไทย ปี 2025 มีสาขาทั้งหมด 168 สาขาทั่วไทย ทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัด นับเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ การทำธุรกิจของแบรนด์ฮาจิบังราเมงในไทยนั้น คือการนำเสนอราเมนบะหมี่สไตล์ญี่ปุ่น ราคาคุ้มค่า คัดสรรวัตถุดิบอย่างดี และรักษามาตรฐานของแบรนด์เหมือนกับที่ญี่ปุ่น เพื่อให้ผู้บริโภคคนไทยได้ลิ้มรสราเมงแสนอร่อยอย่างแท้จริง ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ใช้เวลาไม่นานก็เป็นที่นิยมครองใจลูกค้าคนไทยจนถึงปัจจุบัน
รายได้บริษัทไทยฮาจิบังจำกัด ปี 2021 รายได้ 1,469 ล้านบาท กำไร 89 ล้านบาท ปี 2022 รายได้ 2,318 ล้านบาท กำไร 356 ล้านบาท ปี 2023 รายได้ 2,755 ล้านบาท กำไร 458 ล้านบาท ฮาจิบังราเมน ประสบความสำเร็จอย่างมาก เป็นร้านอาหารของคนญี่ปุ่นที่ครองใจผู้บริโภคไทยมากกว่า 34 ปี
กลยุทธ์ฮาจิบังราเมนช่วงชิงทำเลทอง ครองใจผู้บริโภคทั้งครอบครัว 1. จับเป้าหมายลูกค้าทุกกลุ่ม ทั้งเด็กวัยรุ่นนักเรียนนักศึกษาคนทำงานผู้ใหญ่ครอบครัวนำเสนอราคาแต่ละเมนูไม่แพงคุ้มค่า จึงกลายเป็นแบรนด์ในใจของคนไทยมาอย่างยาวนาน เมื่อพูดถึงร้านราเมนในห้างก็ต้องนึกถึงฮาจิบังราเมน 2. ขยายสาขาใน location ที่เข้าถึงง่าย เช่น ตามห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า ไฮเปอร์มาร์เก็ต community mall ต่างๆ รวมถึงห้างค้าปลีกท้องถิ่นในต่างจังหวัด 3. ราคาสบายกระเป๋า เมนูอาหารจานหลักในร้านฮาจิบังราเมนนั้น ปัจจุบันตั้งราคาอยู่ที่ 83-133 บาท อาหารทานเล่น 53-193 บาท เฉลี่ยแล้วราคาหลักร้อยต้นๆ ทำให้ฮาจิบังราเมนเข้าถึงลูกค้าทุกกลุ่มได้ง่าย แม้กระทั่งต่างจังหวัดก็ทานได้โดยที่ไม่รู้สึกว่าแพง 4. มีเมนู signature ที่เป็นที่นิยมของคนไทยไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ตั้งแต่เรียนจบจนทำงาน เมนูเหล่านี้ยังได้รับความนิยม ไม่ว่าจะเป็นเมนูจานหลักอย่างฮะจังเมน ชาชูเมน คาโมนิราเมน มิโชะราเมน ไพตันราเมน ไพตันชาชูเมน ยากิโซบะ ข้าวผัดชาฮั่ง รวมไปถึงเมนูทานเล่นอย่างเกี๊ยวซ่า ทาโกยากิ เมนชิคัตสึ คาราอาเกะ เอบิโร หรือกระทั่งลูกชิ้นปลาหมายเลข 8 ที่ยังครองใจลูกค้าคนไทยมาโดยตลอด 5. คุณภาพมาตรฐานเสมอต้นเสมอปลาย ตั้งแต่เข้ามาเปิดตลาดในไทยใหม่ๆ จนถึงปัจจุบันนั้น ทั้งผลิตภัณฑ์วัตถุดิบรสชาติเหมือนกันทุกชามทุกสาขา รวมถึงงานให้บริการที่สำคัญฮะจิบังราเมนนั้นสร้างครัวกลางขึ้นมาในปี 2006 เพื่อผลิตและจัดส่งวัตถุดิบแบบวันต่อวันไปยังทุกสาขาทั่วประเทศ รวมถึงมีกระบวนการปรุงหน้าร้านที่เป็นไปตามมาตรฐาน SOP ของร้านในทุกๆชาม 6. พัฒนาเมนูท้องถิ่นอย่างในเมืองไทยที่ขึ้นชื่อในเรื่องของต้มยำกุ้ง นอกจากฮาจิบังราเมงจะมีเมนู signature ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแล้ว ยังทำเมนูต้มยำกุ้งราเมนกับต้มยำชาชูเมนสำหรับคนไทยที่ชอบรสชาติจัดจ้านโดยเฉพาะ 7. ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้ดี ตั้งแต่เกิดการระบาดโควิด -19 ร้านในห้างเจอมาตรการล็อกดาวน์ทำให้ไม่สามารถนั่งทานในร้านได้ฮะจิบังราเมงจึงปรับกลยุทธ์มาให้บริการ Delivery มากขึ้น และพัฒนาสินค้าใหม่เกี๊ยวซ่าหมูแช่แข็งสำหรับลูกค้าที่อยากซื้อกลับไปทานที่บ้าน และการมองการไกลของผู้บริหารที่วาง location ของร้านให้ปักหมุดตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำถึงแม้จะต้องแลกกับค่าเช่าที่สูงขึ้นทุกปี แต่ยอดขายโดยรวมในทุกสาขาก็สูงขึ้นเช่นกัน และถ้าสังเกตให้ดีนะครับฮาจิบังราเมนนั้นเลือกที่จะโฟกัสการทำอาหารประเภทเดียว เพื่อให้สามารถควบคุมและบริหารจัดการต้นทุนได้ถูกกว่า โดยเฉพาะการสร้างครัวกลางที่สร้างความยั่งยืนให้กับกลุ่มธุรกิจเป็นอย่างมาก สอดคล้องกับปรัชญาการบริหารแบบญี่ปุ่นที่เน้นทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดให้ดีที่สุดก็พอ ท้ายสุดนี้ขอชื่นชมบริษัทไทยฮาจิบังจำกัดบริษัทคนไทยที่ซื้อสิทธิ์แฟรนไชส์มาบริหาร จนขยายมากกว่า 168 สาขาในไทย มากกว่าบริษัทแม่ในญี่ปุ่นที่มี 154 สาขา เหมือนกับแบรนด์ 7-Eleven หรือ Swensen's ในไทย ที่ปังดังกว่าบริษัทแม่ต้นกำเนิด เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปกันมาได้เยอะๆนะครับ
thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187